เชียงใหม่นำร่องแก้ปัญหายาเสพติด Re-X-Ray สแกนผู้เสพครบ 100% กว่าล้านคนในชุมชนครับ ที่ห้องประชุมพระพุทธประธานยศบารมีจันทร์2ตำรวจภูธรภาค 5 พลตำรวจเอกไกรบุญสวดทรง รองผู้บังคับการตำรวจภูธรแห่งตำรวจแห่งชาติครับเป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการร่วมแก้ไขปัญหายาเสพติดเพื่อทำให้ประชาชนมีความสุขครั้งที่ 3/2568 เพื่อติดตามผลการปฏิบัติและก็ปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้นในห้วงการปฏิบัติหน้าที่ที่ผ่านมาโดยมีนายศิวะธมิกานนท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ส่วนราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมและการประชุมเตื้อนี้ครับยังมีจังหวัดนำร่องโครงการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดเพื่อให้ประชาชนมีความสุขประกอบโดยจังหวัดน่านร้อยเอ็ดปทุมธานีนครพนมสกลนครอุทัยธานีประจวบคีรีขันธ์นครศรีธรรมราชตรังและก็นราธิวาสเข้าร่วมประชุมผ่านทางออนไลน์ตัวครับ โดยเชียงใหม่ได้มีการกำหนดแผนการขับเคลื่อนการดำเนินงาน3ขั้นตอนประกอบด้วยขั้นตอนการเตรียมการปฏิบัติการและก็ขั้นตอนความสร้างความยั่งยืนซึ่งปัจจุบันครับอยู่ในขั้นตอนการสร้างความยั่งยืนดำเนินการปฏิบัติการ Re-X-Ray ค้นหาผู้เสพผู้ติดยาในหมู่บ้านและก็ชุมชนตรวจปัสสาวะกลุ่มเป้าหมายอายุตั้งแต่12 ถึง 65 ปีจำนวน 1,132,518 คนครบ 100% แล้วครับปะผู้ป่วยยาเสพติดเนี่ยประมาณ 2,732 คนโดยรับการดำเนินการขยายผลเรียบร้อยแล้วบางส่วนอยู่ในขั้นตอนการออกหมายจับและก็เข้าสู่กระบวนการบำบัดซึ่งการดำเนินการในระยะแรกจังหวัดเชียงใหม่ประสบปัญหาเรื่องชุดตรวจสารเสพติดแบบเพียงพอโดยมีการบูรณาการร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นถึง210 แห่งเพื่อสนับสนุนงบประมาณในการจัดซื้อชุดตรวจกว่า 98,000 ชุดประกอบกับการลงพื้นที่ในแต่ละครั้งบางอำเภอหมู่บ้านในพื้นที่ห่างไกลยังคือความยากลำบากในการเดินทางต้องมีการปรับแผนโดยการใช้กลไกคณะทำงานจากหน่วยงานอื่นๆในพื้นที่ร่วมลงพื้นที่เพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนดและตรวจสอบให้ครอบคลุม 100% จะได้ก็ตามครับในด้านการสร้างความยั่งยืนจังหวัดเชียงใหม่มีการประชุมติดตามงานอย่างต่อเนื่องเป็นประจำพร้อมกับจัดโครงการอบรมพัฒนาทักษะเพื่อการปรับเปลี่ยนความคิดและก็พฤติกรรมการใช้สารเสพติดให้กับผู้ที่เคยหลงผิดให้กลับตัวมีการฝึกสอนอาชีพให้สามารถทำงานเลี้ยงครอบครัวได้และต่างจังหวัดยังได้ส่งทีมพม.1นะครับออกเยี่ยมบ้านติดตามให้กำลังใจอย่างต่อเนื่องตัวเพื่อบ่ให้ผู้ติดกลับไปติดยาซ้ำแหม